โอเคค่ะสวัสดีค่ะสองสาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยจ้า
สวัสดีค่ะคริสนะคะอุ๊ย
เอ๊ะอ๋อ
เออเออยังคีปตัวละครละ
อ่า
สวัสดีค่ะออมนะคะรับบทเป็นคริสค่ะจากเรื่อง Apple My Love ถึงเธอที่รักค่ะ
อ่า งั้นสวัสดีค่ะการนะคะรับบทเป็นโฟกนะ <laughs> สวัสดีค่ะโฟกนะคะรับบทเป็นการค่ะ
วันนี้เนอะเปิดกองให้พี่ๆได้มาชมเป็นยังไงบ้างกับซีนเมื่อกี้เขินไหม
เขินโอ้โหกล้องเยอะมากเธอ
อ้าวนึกว่าเขินเราเขินพี่เหรอ
เออ
อืม
เอ้ยอย่าเพิ่งจีบกันดีเรา
อ๋อโอเค
อะยังไงเป็นยังไงบ้างพี่ออม
ก็ ตกใจค่ะเมื่อกี้ตกใจเพราะว่ากล้องเยอะมากรู้แล้วว่าเดี๋ยววันนี้มีคนมาเยี่ยมชมแต่ตอนแรกเราก็แบบต่อบทกันเนาะแล้วสัก
อืม
ใช่
พักหนึ่งเราไม่ทันสังเกตหันไปทีโอ้โหปึ้งเลยแบบอู้เต็มไปหมด
ปึ้ง
อ่ะโฟกเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เหมือนพี่ออค่ะแบบ คือตอนแรกคิดว่าเดี๋ยวมีคนมาใช่เราไม่คิดว่าเยอะขนาดนี้หันไปอ่ะปุ๊บเยอะมากเลยก็ตื่นเต้นค่ะ
ค่ะ
นี่แบบว่าพี่พวกพี่ๆนี่แทบหยุดหายใจเลยนะซีนเมื่อกี้
จริงหรือเปล่าคะ
เราก็หยุดอยู่นะ
หนูก็พวกหนูก็หยุดหายใจ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ
อ่ะอ่ะแล้วตอนนี้เรียกได้ว่าโค้งสุดท้ายของการถ่ายทำแล้วเนอะ อ่ะ
ใช่ค่ะ
เหลืออีกกี่คิวเหลืออีกกี่คิว
ถ้าตาม breakdown ที่เราได้เนาะจริงๆเหลืออีก2คิวก็ปิดกล้องแล้วตื่น
อืม
ใช่ตื่นเต้นมาก
เต้น
อืมเรียกว่าตอนนี้ก็มาหมดแล้วทั้งแบบว่ากำหนดการฉายหรือว่าช่องทางการรับชมอะไรอย่างเงี้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ย ผลงานเรากำลังจะได้ออกสู่สายตาทุกคนแล้วหลังจากที่ทุกคนเรียกได้ว่าออมโฟกทุกคนก็รอคอยมาแบบหลายปีอยู่เหมือนกันนะเกือบ2 ปีได้ไหม
อืมประมาณค่ะ
เออปีกว่า
ใช่มัน2 ปีค่ะ
ใช่
ๆเป็นไงบ้างการเดินทางของเรามาถึงตรงนี้ละ
ดีใจ <laughs> ก็ยังดี
ก็ยัง ยังคำเดิมว่าแบบดีใจที่อยู่ถึงตรงนี้ <laughs> แปลก
ใช่ แล้วก็ยังดีใจที่ทุกคนก็ยังรอเราสองคนเนาะใช่
ๆอืมคนที่รอก็แบบเออขอบคุณที่อดทนรอพวกเรานะคะแล้วก็ ดีใจที่แบบ ดีใจที่มีคนเริ่มมาแบบสนใจเราบ้างแล้วเออ
ก็อย่างที่บอกเนาะว่า เราตั้งใจเต็มที่มากๆแต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของฟุกด้วยก็ ไม่รู้ว่าจะผิดพลาดประการใดหรือเปล่าแต่ฝากทุกคนเอ็นดูด้วยนะคะ
อืมแล้วก็เป็นเรื่องแรกสำหรับเป็นการเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวเอกของออมเหมือนกันก็
อืม
ก็ เนี่ยมันยังตื่นเต้นอยู่เลย
ก็
เออ
ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะฝากแบบว่าตัวเล็กๆแบบพวกเราด้วยนะคะ
เออดีใจหรือเปล่าที่ว่าสุดท้ายตอนการตลอดการเดินทางมาจนถึงการจะลงสนามจริงแล้วก็ยังเป็นออมโฟกอยู่
ดีใจอยู่แล้ว
ใช่
คือเราก็แบบพูดกันตลอดคือว่าแบบออมก็บอกน้องว่าเออออม appreciate นะที่ยังเป็นน้องอยู่เพราะว่าเราแบบไม่ต้องปรับไม่ต้องจูนกันเยอะเลยเพราะว่าเราแบบใช้เวลาด้วยกันมาแบบค่อนข้างที่จะพอสมควรเนาะมันอาจจะไม่ได้เป็นเวลาที่นานขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ได้เป็นเวลาที่น้อยเลยสำหรับการแบบรู้จักคนคนหนึ่งอืม
ใช่ ก็อย่างที่บอกไปตลอดว่าก็คิดไม่ออกเหมือนกัน ถ้าตรงนี้ไม่ใช่พี่ออมมันจะเป็นใครนะ ก็ดีใจที่มีพี่ออมเป็น partner ในตรงนี้ค่ะ
อืม อ่าแล้วเราอยากแบบว่าอยากขอบคุณอะไรกันละกันอีกนอกเหนือจากนี้ไหม
จริงๆเราขอบคุณกันบ่อยอยู่เนาะ
ใช่ เราคุยกันบ่อยจริงๆเราคุยกันบ่อยก็
แล้วแบบเรามีแบบ ออมเคยบอกน้องแบบว่าเวลามีอะไรหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอยากให้คุยกันตรงๆคือไม่ใช่แค่เรื่องปัญหาอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องความที่แบบว่าความรู้สึกที่ดีที่เราแบบว่ามีอ่ะเราก็จะรีบบอกอยากขอบคุณก็ขอบคุณอยากขอโทษก็ขอโทษอะไรเงี้ยหรือว่าวันไหนเรารู้สึกโอ้ยดีจังที่แบบเธออยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็บอกกันตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วโฟกล่ะคะ
ก็เหมือนพี่ออมว่าเราจริงเราขอบคุณกันตลอดแบบเหมือนเวลาเราทำงานหรืออะไรบางงานเสร็จเราก็ยังจะขอบคุณกันเนาะแบบขอบคุณนะพี่ออมวันนี้แบบเก่งมากคือเราจะแบบเป็น
เออใช่เราก็จะชมกันแล้วก็ cheer up กันเอง
เราจะเป็นสายแบบวันนี้พี่ออมสวยมากอะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นสายเซล
วันนี้โหเธอน่ารักสุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะแบบ
เออ
cheer up กันเองแล้วก็แบบชมกันเองแล้วก็เนาะแบบเราก็ต้องมีพลังใจเดินไปด้วยกัน
ใช่ ก็ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ
ขอบคุณเหมือนกันนะ
อ่าอ่ะได้ข่าวว่าเราได้ช่องทางการรับชมแล้วจะเป็นทางไหน
ก็สามารถรับชมได้ทางช่องอมรินทร์ทีวีช่อง 34 นะคะ ทุกวันเสาร์เวลา 4 ทุ่ม 45 ค่ะ
สำหรับช่องทาง uncut นะคะก็จะมี VTV กับกากาอูลาล่าในเวลาเดียวกัน 4 ทุ่ม 45 เหมือนกันนะคะ
อืมเราจะได้รับชมตอนแรกวันไหนเอ่ย
ก็
วันที่
วันที่ 5 ก่อนจะเป็น premiere ค่ะเป็น EP 0 นะคะอันนี้ก็จะทำให้เราแบบรู้จักตัวละครมากขึ้นว่าแต่ละตัวละครเป็นยังไงแล้วก็อาจจะมีการรู้จักพวกเรามากขึ้นด้วยค่ะ แล้วตอนแรกล่ะ EP 1
EP 1 วันที่ 12 ตุลาที่จะถึงนี้แล้วค่ะ
แล้วยังไงแล้วยังไง
แล้วยังไง
แล้ว 12 มีอะไรอีก
12 สามารถไปดูพร้อมกับพวกเราได้นะคะ ที่ไหนพี่ออม
ที่ไหนที่เมเจอร์สุขุมวิทค่ะใช่
ที่เมเจอร์สุขุมวิทใช่
อ่าแล้วมีแบบมีกติกาอะไรออกมาแล้วหรือยัง
ก็คือตอนนี้ที่ออมทราบนะคะก็คือ 60 คนที่จะเป็นผู้โชคดีที่ได้เข้าไปร่วมงานกับเรานะคะแล้วก็น่าจะมีฟอร์มไหมคะไม่แน่ใจให้กรอกแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรร่วมลุ้นไปกับเราว่าใครจะเป็นผู้โชคดีค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าจะไม่ผิดคือกรอกฟอร์มวันที่ 3 ค่ะ
ใช่
อ่างั้นก็ต้องให้แฟนๆแบบว่าเตรียม warm นิ้วรอเลยเออ
เตรียมลางานอะไรนะ
เตรียมละ
วันเสาร์อาจจะไม่ต้องลางาน
อาจจะขอโทษ ที่ถ้าบางคนทำงานวันเสาร์ก็อาจจะรบกวนหน่อยนะคะ
เออ
อยากให้มาดูพร้อมกันเยอะๆเนาะ
อ่ะเราจะ spoil ตอนแรกของเรายังไงบ้าง
สบายได้หรอ
มาดูพร้อมกันดีกว่า
โอ้อยากให้ดูพร้อมกันดีกว่า
เชื่อว่า สนุกทุกตอนจริงๆครบรสมาก
เรายังไม่ได้ดูเลยนะ
อย่ามาพูดไว้ก่อน
แต่เราตั้งใจ
แต่เราตั้งใจไง
แต่เราตั้งใจมากจริงๆค่ะ
อ่ะถามหน่อยเราจะการันตีความหวานของเราไปในทางไหนแบบว่า ระดับ อยู่ระดับที่เท่าไหร่ มันจะเป็นหวานแบบเผ็ดร้อนหรือหวานแบบเปรี้ยวซ่า
จริงๆก็อยากให้ดูจริงๆอยากให้ติดตามใครอยากรู้อย่าถามดู
เราจะไม่โฆษณาเลยเหรอว่าแอปเปิลลูกนี้มันแบบรสชาติยังไง
งั้นเอาเป็นมวลรวมแล้วกัน มันก็จะมีเป็นความรักแบบกุ๊กกิ๊กใสๆ แต่มันจะใสทั้งหมดไหม ก็ถือนะคะว่ามันจะใสหรือเปล่า แต่ว่านอกเหนือจากความรักของพวกเราความรักแบบโรแมนติกแล้ว
อ่า
ก็ยังมีความรักแบบเพื่อน
ก็ยังมีความรักแบบอื่นๆใช
พี่น้องของเขาน่ารักแต่อยากจะบอกว่าแอปเปิลลูกนี้คือรสชาติครบนะจริงๆแล้ว
่ ใช่ เฮ้ยอันนี้ spoil ปะ
บอกเขาหน่อย
เอาบอกหน่อยก็ได้ไอเราก็กลัวเกิน
เออมันจะมีรสติดขมนิดๆหรอ
เออแล้วค่ะใครเหรอ
อุ๊ย ไม่คายค่ะกลืนเข้าไป
คือก่อนนะดูต่อไป
อ่างั้นย้ำฝากแฟนๆอีกรอบนึงค่ะกับ Apple
ค่ะก็ฝาก Apple My Love ของพวกเราด้วยนะคะ พวกเราทุกคนตั้งใจมาก ไม่ใช่แค่เราสองคนตรงนี้นะคะ ก็ยังมี
เพื่อนเพื่อน
ทีมแก๊งใช่ทีมเพื่อนๆ ทีมหลังบ้านทุกคนคือตั้งใจกับเรื่องนี้มากจริงๆ หวังว่าทุกคนจะไม่ผิดหวัง เพราะว่าเนาะเราก็
พยายามเต็มที่ค่ะ แล้วก็ขอฝากอีกรอบหนึ่งช่องทางการรับชมของเรานะคะ ทางช่อง
อมรินทร์ทีวีช่อง 34 นะคะ ทุกวันเสาร์นะ 4 ทุ่ม 45 ตั้งเวลารอไว้นะคะทุกคน
uncut ก็ WeTV กับกากาอูลาล่านะคะ ก็เวลาเดียวกัน
4 ทุ่ม 45 ใช่ค่ะ
สี่ทุ่ม 45 แล้วก็ฝากติดตาม KongthupProduction ไว้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ